สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ขออภัยนะคะ วันนี้ลงลงดึกค่ะ มัวแต่ศูนย์พี่น้อง ศูนย์เจ้าของนี่ล่ะ หงุดหงิด ดาวีไม่เคยพลาดพลาดมา โอ้ยแอดอยากตบกับบานเจ้าของค่ะหกหกสามไหมโอ้ยหวยเป็นตะถือข่อยบ่ถือหวยวันนี้ โอ้ยสิเป็นลม โอ้ยมืออื่นนี่ละข่อยสิใส่บ้านเลขที่คักๆเบิ่งเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกนี่จะเป็นข่อยแค้นเด้อ เอามาดูกันนะคะ วันที่สิบห้าเนาะของวันที่สิบหกนะคะ แต่แอดขอสรุปของวันที่สิบห้าให้ก่อนบนให้ฟังค่ะบนให้ฟังโอ้ยแอดศูนย์อีหลีเด้นี่ โอ้ยเป็นตะถือบ่ถือวะนี่ โอ้ยค่ะจะไปด่าผู้อื่นอยู่หันละ ด่าผู้ใดตีด่าพวกในข่าวหันละพี่น้อง วุ่นวายกันดีค่ะศูนย์เว้ยเปิดไปมองได้ก็เจอแต่ข่าวเอียงกับบ่ฮู้ม่วนเฒ่าๆเว้าข่อยเบื่อหน่าย ข่อยเลยไปด่าเขา เขาเลยสิด่าข่อยคืน เขาก็เลยบล็อกข่อย <laughs> ข่อยพึ่งมา อีกสองสองข่อยเม่นบ่ได้ อีกสองสองข่อยเม่นด่าเขาบ่ได้ โอ้ยคักเถอะได้เพิ่นเพิ่นไปด่าเขาได้เพิ่น เขาบอกข่อย <laughs> วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดห้าสามเนาะเราเข้าสามเจ็ดหกมาเลยเห็นบัว สมกับที่หมากัดนะคะสามเจ็ดหก ก็แตกสามตัวไปนะคะ แตกสามตัวไปนะคะ ใครไปนอยแยกก็คงได้เด้งนะคะ เราเข้าสี่นอยเจ็ดเด้งนะคะ แตกนอยเจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ เข้าห้าแปดนะคะ ตัวเจาะเข้าหกสองเข้าหกสามนะคะ เข้าหกสองเข้าสามเก้านะ โอ้มาเมื่อตัวนี้เจ็ดหกสามเก้าปื้ยค่ะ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 หกสองหกสองนี่เลขทูบนะคะแปดแปดนี่ไม่รู้ใครได้ไหมนะคะแปดเอาจากเลขทูบนี่แหละค่ะสองแปดกับสามสองนี่มันอันเดียวกันเลยทุกคน โอ้ยพรุ่งนี้หวยไทยมีหกมีเก้าเหรอมาเสือ ถ้าไม่มีมาด่าอีซอยได้เลยนี่ เสื้อแอดนี่นะหวยไทยมันนี้จะหกจะเก้าดอกศูนย์ โอ้ย บ่มีกะ โอ้ยถ้าไม่มีหกไม่มีเก้าไม่มีศูนย์นี่บ้าแมนโบ ข่อยว่ามันต้องถึงในสูตรใดสูตรหนึ่งข่อยสิไปนี่ล่ะ ก็ออกนอกเรื่องนะคะทุกคน เอานี่ค่ะ ตามนี้นะคะ ในตารางก็แตกสามเก้าเจ็ดนะคะแตกแตกเจ็ดหกแตกแปดแปดแตกสามเก้าแตกเก้าเก้านะคะแอดจอเข้านะคะสามเจ็ดหกนะคะสามเก้าแล้วก็หกสองนะคะ โอ้ยไล่ตาค่ะหวยมาสัน เอฟ ซีว่าเออตามนี้ละเอาไปเล็มไหมพี่น้อง ค่ะแต่ไปหยากน้ำประสาซี่เขา เวียกเจ้าของบ่มาเฮ็ดได้ยังนี่ ว่าหันนี่ก็ย่างไปด่าบึ้งมา โอ้ยเป็นเอามา โอ้ยข่อยศูนย์ข่อยบ่ได้หกสามบ่ได้เก้าศูนย์โอ้ย หวยเจ้าของเท่ๆบ่ได้วะนี่โอ้งึดงึดงึด ศูนย์คักไปสามหาบ่ได้เด้งก็ยังดีเนาะโอ้เดหกสามโอ้ย จักไปเอามาแต่ใส่หนึ่งเปียก สิ่งคัก มืออื่นนี่ละสิใส่เจ็ดสามเก้าคักๆมืออื่นดินี่ซื้อไปแล้วสองบิน เจ็ดสามเก้าบ่มาก็นอนหน้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกติดหกเจ็ดแปดไว้ค่ะไม่มาก็นอนนานะคะ ศูนย์ยังไงก็ศูนย์ล่างค่ะค่ะพี่น้องศูนย์ล่าง ถ้าศูนย์ล่างไม่มานะคะก็มาเก็บศพแอดด้วยนะคะเพราะว่า โอ้ยแอดทุ่มทุนสร้างขนาดค่ะแอดวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะถ้าศูนย์ขึ้นบนแอดก็ตายค่ะเพราะแอดไม่ชอบศูนย์บนนะคะแอดไปศูนย์ล่างค่ะทุกคนเอ้าเรามาวัดดวงกันหวยไทยนะคะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ นี่แหละ ขออย่าให้ไปแถวออมสินก่อนแล้วกันนะคะวิ่งลูดนะคะวันที่สิบหกเนาะเราจะรวยสิบสองล้านแอนให้ไปที่หกสองนะคะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะคะหกหนึ่ง หกสอง หกสามเห็นหกสามแล้วก็เครียดคักเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ใส่อารมณ์คัก พี่น้องว่าคือใส่อารมณ์คักเลยสี่เจ็ดสองนะคะแปดเก้าหกห้านะคะสี่เจ็ดสอง แปดเก้าหกห้านะคะสามตัวก็หาดูเอาค่ะทุกคนสามตัวชอบตัวไหนก็จัดค่ะสี่แปดเจ็ด สี่แปดห้า สี่หกเจ็ด สี่หกห้านะคะสองแปดเจ็ด สองแปดห้า สองหกเจ็ด สองหกห้านะคะทุกคนเอาไปพิจารณากันดูนะคะ โอ้ยสองหกสองเก้านี่มันออกดูได้วันอังคารนี่ หวยอื่นแอดไม่ตายหรอกค่ะแอดตายอยู่แต่กับหวยไทยนี่แหละอีสองหกสองเก้านี่ โอ้ยแอดตายดูเด้อเลขตัวนี้เด้อ มันออกสองเก้าแอดไปสองหกเก้าดับอย่างนี้โอ้ยเพิ่นเสื้อเลขดับเพิ่นคักเด้อ ตัดเล่นในตารางนะคะจะเป็นหกห้านะคะหวยเลี่ยงได้มือนี่หกห้านะคะหกห้า หกห้า หกเจ็ด แปดห้า แปดเจ็ดนะคะ สี่หกสองหกนะคะสี่แปดสองแปดนะคะตัวข้ามฟากจะเป็นพี่น้องเลยค่ะสี่ห้าสองห้านะคะสี่เจ็ดสองเจ็ดนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่สี่เก้าค่ะสามหนึ่งจะมาไหมพรุ่งนี้นะคะเอาแอดตามเนี่ยแอดลืม เป็นตะบลอดแถวพี่น้องเอ้ยมืออื่น หลายหวยหลายแอดตามเด้อนี่ค่ะ ก็เนาะ แอดกับ ประชาชนธรรมดานี่แหละค่ะ ยังไงก็วิเคราะห์กันอีกทีนะคะทุกคนก็เอาไปวิเคราะห์กันอีกทีนะคะแอดบ้านนี่วันไหนถูกหวยเยอะก็เออค่ะวันไหนไม่ถูกหวยก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะหัวร้อนอย่างนี้ละค่ะหวยน่าถูกมากนะคะวันไหนไม่ถูกหวยนะคะข่อยก็ไม่ได้ถือคู่งวดคู่อันได้ อันใดบ่ถือข่อยก็ยอมรับความจริงค่ะ โอ้ยต้องข่อยเขียนใจค่ะว่า เมื่อวานนี่ก็แค้นใจเจ็ดสี่เบิ่นแล้วไปสามตัวดีมาได้สามสองมาซอยได้ทุนขึ้นโอ้ย เอฟ ซี ว่าโวยวายค่ะเอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคนก็ขออภัยนะคะ ในความโวยวายของแอดนะคะ มันกำลังอารมณ์เสียพี่น้อง <laughs> เปิดแอร์ก็ห่อนบาดนี้ เอาไปพิจารณากันดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปหวยไทยให้นะคะหวยฮานอยช่วงนี้แอนแอดก็คงหลงอยู่ในแถวๆนี้แหละค่ะ ใครจะไปด้วยก็พิจารณานะคะทำเองเล่นเองเจ็บเองค่ะจะรวยก็รวยเองนี่แหละค่ะแอดรวยอยู่แต่เลขกับตัวเลขตัวเองนี่แหละค่ะถ้าใครแบบว่าอุ้ยทำไมรอบนอกมันเยอะจังในตารางเลยค่ะทุกคนในตารางเอาไปจับวินกันดูนะคะแล้วก็ในกรอบค่ะในกรอบนี่คือเป็นเลขสูตรนะคะอีพวกข้างล่างอีพวกข้างนอกนี่ตามใจฉันนึกตัวไหนได้ก็จับตัวนั้นใส่ค่ะ แต่แอดชอบเลี้ยงนะคะพรุ่งนี้แอดจะติดเลี้ยงติดตองไว้โอ้ยแอดสูตรอันหกหกสามนี่ค่ะ แอดสิซื้อมันแต่หกหกสามเจ็ดหกสามเจ็ดสามเก้านี่แหละ โอ้ยอย่าออกมาเด้อหกศูนย์เก้าเบิ้งที่ละหวยเจ้าของเป็นตะถือคืออย่างนี้ เนี่ยมันมีปัญหามากเลยกันนะแอดกับแอดน่ะอีศูนย์หกศูนย์เก้าแล้วก็เก้าสองอะไรเนี่ยพวกเนี้ยค่ะ หกเก้าหกเก้าเหมือนกันหกเก้าเป็นหวยที่แอดเกลียดมากค่ะ เพราะถือว่ามันมาบ่อยนะคะหกเก้านี่หกเก้านี่ถือว่าเป็นหวยที่มาบ่อยนะคะถึงจะไม่ใช่ตัวประกบแต่ก็เป็นตัวแอดอาจจะเป็นตัวแยกหรือตัววิ่งลูดอย่างเงี้ยแอดเราโมโหโมโหทุกคน ไปอันนึงมาอันนึง ถ้าซื้อหกไม่ซื้อเก้าก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยวตับแตกนะคะแอดถึงต้องกลับหกเก้าให้ตลอดนะคะถ้าจะไปหกหนึ่งไม่ไปเก้าหนึ่งก็ไม่ได้ค่ะกลัวแต่ถ้าไปมันก็หลายตังค์เนาะ แต่ถ้าไม่ไปออกมาแล้วก็โอ้ยสิเป็นคือข่อยนี่ล่ะ สิเจ็ดสามหกให้ข่อยเนี่ยกับบเด้โอ้ยข่อยถือสามตัวข่อยยังสิบ่จมนะแอดบ่ได้ตัดเล่นพี่น้องเจ็ดหกสามศูนย์หกเก้าอะไรเนี่ยไปค่ะแต่ไม่ได้ตัดเล่นเพราะว่าแอดจะเล่นอยู่แค่สองสองสองสามสองสี่สามสามสองสี่สามห้านะคะแค่นี้มันก็หลายเลยดิ มันมาสามหกนี่ จักมันยังเราบุญลางอยู่เนาะ เอาไปพิจารณาดูมาฟังแอดบุญนี่ละพี่น้องโซกันพวกเจ้าคือบ่อยู่ไกลๆข่อยเนาะข่อยสิโซหวยฟังกูมือเลย เมื่อกี้นี่ก็นั่งด่า โอ้ยโอ้ยบัวเดี๋ยวเขามาปิดส่งข่อยข่อยเศร้าเว้าดอกเดี๋ยวเขาด่าแล้วด่าข่อยมึงข่อยสิไปลบเม่นอยู่เด้อเดี๋ยวเขามาปิดส่งข่อยพี่นโม เดี๋ยวข่อยสิบ่มีหม่องโซบ่จ้ะ <laughs> ไปเม้นด่าเข้ามา ด่าแบบหยาบคายด้วยนะโอ้ข่อยสิไปไปลบเม่นออกจากอยู่ไสดอกจักส่องได้จำบ่ได้ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ